สวัสดีครับผมวันนี้ก็พบกับเราในช่องพังศรีสุดานะครับผม นะครับผมวันนี้ก็มา หาต้นสมุนไพรนะครับผม ให้น้องช้างนะครับผม ได้ทานนะครับผมอันนี้ก็เป็นต้นไทรนะครับผมต้นไทรนะครับผม คุณตาก็จะตัดไปบนไปนะครับผม บอกว่ามันรกนะครับผม นี่ก็จะเป็นต้นไทรนะครับผมที่น้องช้าง ชอบทานนะครับผม ก็จะแก้นะครับผมช้างท้องเสียนะครับผมหรือช้าง ไม่สบายนะครับผมก็ช่วยบรรเทาได้ระดับหนึ่งนะครับผม เราก็จะให้ภาพบรรยายนะครับผม อันนี้เราก็เข้ามาในป่าลึกนะครับผมพอสมควรนะครับผมนี่ เป็นป่าทึบนะครับผมถ้าไปคนเดียวนี้นะครับผมก็จะ รู้สึกกลัวเนาะนะครับผมเพราะว่ามันเป็นบ้านร้างนะครับผม ไม่รู้ว่าร้างเพราะอะไรนะครับผม ถ้าเราไม่รู้ก็ แล้วไปนะครับผมถ้ารู้ว่าเป็นเรื่องไม่ดีก็จะไม่กล้าไปนะครับผม นี่นะครับผมเขียวสวยนะครับผม เป็นต้นไทรนะครับผมน้องช้างชอบทานนะครับ ก็จะตัด ไปเยอะพอสมควรนะครับผมวันนี้เราจะ ไปแบ่งนะครับผม น้องๆช้างที่อยู่ในปางด้วยนะครับผม บางเชือกก็ได้ทานแต่ผลไม้เนาะนะครับผมไม่ได้ทานพวก กิ่งไม้นะครับผมหรือหญ้าหรือว่ายาสมุนไพรนะครับผม นะครับผมมาดูตอนต่อไปกันครับ นี่นะครับผมก็แบกขึ้นรถได้ระดับหนึ่งแล้วนะครับผม ก็ได้แค่นี้นะครับผมก็ยังไม่พอนะผมตอนนี้คุณตาก็ ยังเดินนะครับผมไปหาที่ตัดอีกฝั่งหนึ่งนะครับผมเราก็ ให้คุณตาขับรถไปนะครับผมอีกฝั่งหนึ่งนะครับผม ส่วนตัวเราก็จะเดินตามนะครับผมไปนะครับผม ก็อยู่ในป่าทึบนะครับผม อยู่ในป่าทึบเลยนะครับผม ก็จะกลัวเนาะนะครับผมถ้าคนไม่เคยมานี่กลัวนะครับผม ตรงที่เราตัดเมื่อกี้ก็หมดนะครับผมเราจะเปลี่ยนที่ไปตัดอีกฝั่งหนึ่งนะครับผม ให้คุณตานะครับผมเราก็เดินตามไปนะครับผม ตอนนี้เราเพิ่งได้แค่10กิ่งนะครับผมที่เราตัดไปนะครับผม ถือว่าน้อยนะผมมันก็ไม่น้อยนะครับผมที่เราตัด เพราะว่ามันอยู่สูงนะครับผมเราตัดไม่ได้นะครับผม ไม่กล้าให้คุณตาปีนขึ้นไปนะครับผม นี่จะเป็นป่าทึบประมาณนี้นะครับผม นี่ก็จะเป็นบ้านร้างด้วยนะครับผมก็มีหลายหลังนะครับผม แล้วก็จะมีป่ารกร้างเต็มไปหมดเลยนะครับ ล่าสุดคุณตาก็ ขับรถผิด เส้นทางนะครับผมตอนนี้นะครับผมก็เราได้ฮากันในระดับหนึ่งนะครับผมตอนที่อยู่ตรงนั้นนะครับผม <laughs> นึกถึงก็ยังฮานะครับผม นี่นะผมก็จะจอดนะครับผม แล้วก็ ดูนะครับผมว่าตรงไหนมีนะครับผมถ้าตรงไหนมีเราก็จะ เดินลงไปตัดนะครับผม เพราะว่าเราเอาไปแค่นี้ก็ ยังไม่พอกันนะครับผมเราต้องแบ่งประมาณ 3-4 เชือกนะครับผม บางเชือกควานเขาก็ไม่ว่างนะครับผมเราจะแบ่งกันนะครับผม วันนี้ก็โชคดีนะครับผมที่แม่ๆได้ปิดผลไม้นะครับผมเราก็ หาได้มา ตัดต้นไม้นะครับผมตอนนี้เราก็ขึ้นรถไปนะครับผมไปอีกฝั่งหนึ่งกันนะครับผม รถเราก็จะรกร้างหน่อยนะครับผมเพราะว่าเป็นรถตัดหญ้าเนาะนะครับผม ไปเลยนะครับผมไปคุณตาเหยียบเหยียบเหยียบ นี่ก็คุณตาบอกว่าเจอแล้วนะครับผมต้นหนึ่งนะครับผม โอเคนะครับผมเดี๋ยวเราจะลงไปดูนะครับผมว่าใช่หรือเปล่านะครับผม ว่าใช่ต้น ไทรหรือเปล่านะครับผมก็จะลงไปดูกันนะครับผม นี่นะครับผม ก็จะเข้าไปในทึบๆมืดๆอย่างนี้เลยนะครับผม มุดเข้าไปนะครับผม นี่นะครับ คุณตาก็เป็นผู้เปิดทางก่อนเลยนะครับผม เสียงเป็นเสียงตายก่อนเลยนะครับผม คุณตาบอกว่าอยู่ด้านในนะครับผมน่าจะมีต้นหนึ่งนะครับผม เราก็จะมุดป่าไปนะครับ นี่นะครับผม ก็อยู่ลึกนะครับผมอยู่ด้านในนะครับผมวันนี้เราก็ไม่ได้ใส่กางเกงขายาวมาด้วยนะครับผม ก็ต้องเดินแบบระมัดระวังนะครับผมเพราะว่า มันเป็นที่ก่อสร้างเก่านะครับผมก็กลัวเหยียบแก้วเหยียบตะปูเนาะนะครับผม เราไปในชุดกีฬานะครับผมวันนี้นะครับผมกางเกงขาสั้นเสื้อกีฬานะครับผมไปตัดต้นไม้ในป่านะครับผม คุณตาก็บอกว่าจะปีนตัดสัก กิ่งสองกิ่งนะครับผมเท่าที่เอาได้นะครับผม คุณตาเดี๋ยวจะลองปีนดูนะครับ ก็จะตัดลงมาสัก กิ่งใหญ่ๆนะครับผมแล้วก็ อาจจะมาหั่นเป็นท่อน เล็กๆนะครับผมอีกท่อนนะครับผมเพื่อ เราจะให้ยกขึ้นรถได้ง่ายขึ้นนะครับผมถ้าเราแบกท่อนใหญ่ๆนี้นะครับผม ดูจากสภาพทางออกนะครับผมก็ลำบากพอแล้วนะครับผม กว่าจะไปถึงรถนี้นะครับผมโอ้นะครับผม ไม่อยากจะพูดนะครับผม นี่ก็ได้พอสมควรแล้วนะครับผม ตอนแรกก็คิดว่าจะพอนะครับผม ก็ได้เยอะพอสมควรนะครับผม ตอนแรกก็คิดว่าจะพอนะครับผมเดี๋ยวเราจะไปรับคุณตาด้านหน้ากันเลยนะครับผม จะไปรับคุณตาที่ด้านหน้านะครับผม คุณ ตานะครับผมท่านเดินไปรอด้านหน้านะครับผม เพื่อหาต้นต่อไปนะครับผมไว้ตัดในวันข้างหน้านะครับผม เพราะว่าทางที่เราออกมาเมื่อกี้ก็หมดแล้วนะครับผม โอเคไปกันเลยนะครับผม นี่นะครับผม นู่นนะครับผมคุณตาอยู่ฝั่งด้านนู้นนะครับผม เพราะว่า ไม่มีผู้คนเลยนะครับผมตรงนี้มีแต่ป่านะครับผม อยู่ห่างไกลจากความเจริญนะครับผม นี่นะครับผมคุณตาเราก็ เดินนะครับผม เพื่อหาไว้ตัดในวันต่อไปนะครับผม นี่นะครับ <coughs> โอ้คุณตาบอกว่าเจอแล้วอีกต้นหนึ่งนะครับผมตอนนี้นะครับผม โอเคนะครับผมเดี๋ยวเราจะลงไปดูกันนะครับผม ว่าใช่หรือเปล่านะครับผมคุณตาท่านชี้นะครับผมว่าเจอแล้วอีกต้นหนึ่งนะครับผม คาดว่าแค่นี้ยังไม่พอนะครับผม แค่นี้เรายังไม่พอนะครับผม เดี๋ยวเราไปดูนะครับผมว่าใช่หรือเปล่านะครับผม ถ้าใช่ต้นไทรนะครับผมเราก็จะตัดเพิ่มอีกสักนิดนึงนะครับผม เพื่อจะได้แบ่งกัน ได้หลายๆเชือกนะครับผมก็ใช่นะครับผมสรุปว่าใช่นะครับผม คุณตายิ้มแป้นเลยนะครับผมคุณตานะครับผม ยิ้มแป้นเลยนะครับผม นี่นะครับผม นี่นะครับผมหน้าตาของต้นไทรก็จะประมาณนี้นะครับผม ก็เจอแล้วนะครับผม เราจะให้คุณตาไปเอารถถอยลงมาเนาะนะครับผม คุณตาวิ่งเลยนะครับผม คุณตาตื่นเต้นนะครับผม คุณตาพรนะครับผม เขาชื่อคุณตาพรนะครับผม เป็นพ่อควาญน้องราศีนะครับผม นะครับผม ก็จะให้คุณตานะครับผม ถอยเข้ามาเลยนะครับผม ยังไม่มืดนะครับผม เอาอีกกิ่งสองกิ่งนะครับผม ถอยมาเลยนะครับผม ถอยมานะครับผม รู้สึกว่าคุณตาจะถอยผิดทางนะครับผม ในตอนนี้นะครับผม เราก็รีบวิ่งไปบอกคุณตาเลยนะครับผม กลัวจะตกร่องน้ำเนาะนะครับผม <laughs> นี่นะครับผม <laughs> ก็ <laughs> นี่นะครับผม ถ้าเราตกร่องน้ำนี่คือเราจบเลยนะครับผม ก็ได้บอกคุณตาให้เดินหน้าไปใหม่นะครับผม คุณตาก็แก่แล้วนะครับผม สายตาไม่ค่อยดีนะครับผม ก็จะมีผิดมีถูกบ้างนะครับผม ถอยใหม่นะครับผม ยาวมาเลยนะครับผม เราจะตัดเพิ่มอีกหน่อยนะครับผม ก็ยังไม่มืดนะครับผม ยังไม่มืดนะครับผม นี่นะครับผม เป้าหมายของเรานะครับผม ต้นที่ 3 นะครับผม นี่นะครับ นี่เราจะแบ่งประมาณสี่เชือกด้วยกันนะครับผม ครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามพังศรีสุดาด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ